ฟังคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ติดตาม Inside รัฐสภากันได้กับผมต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็น เวลาเช่นเคยนะครับ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีไปจนถึง แปดนาฬิกาทางวิทยุรัฐสภาครับ หลากหลายช่องทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทั้งกรุงเทพปริมณฑลพร้อมกับอีก สิบสี่ เครือข่ายในส่วนภูมิภาคด้วยนะครับ ระบบ เอ เอ็ม ก็ฟังกันได้ที่คลื่นความถี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ครับ นอกจากนี้ครับอย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้ยามเช้าแบบนี้นะครับเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าบรรยากาศในพื้นที่ของคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเป็นอย่างไรนะครับหรือจะแสดงความเห็นประเด็นวันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจและปากท้องผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะว่าอย่างไรกับการ เอ็ม โอ ยู ที่ลงนามกันไปแล้วนะครับของว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลผมใช้คำว่าว่าที่นะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับหรือว่าอีกช่องทางนะฮะที่จะติดตามรับชมรายการสดๆและย้อนหลังกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชันครับ TPchannel ที พี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล อันนี้โหลดได้เลยครับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับฝากอีกช่องทางหนึ่งนะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี แชนแนล ดอท โอ อาร์ จี คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบแล้วก็เห็นการแถลงข่าวกันไปแล้วนะครับ ยี่สิบสาม ข้อ เอ็ม โอ ยู ของ แปด พรรค ที่บอกว่าเป็น แปด พรรคร่วมรัฐบาลผมใช้คำว่าว่าที่นะครับซึ่งก็แน่นอนพอเราไปไล่เรียงดูทีละข้อทีละข้อนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคือเขาจะรวมกันหลากหลายประเด็นที่เขาอยากจะขับเคลื่อนแน่นอนหลักๆคือเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขณะเดียวกันนะครับพอไปดูในมิติของเศรษฐกิจก็มีนะครับผลักดันในเรื่องของการกระจายอำนาจนะกระจายรายได้นะครับแล้วก็ยกเลิกการผูกขาดทุนอุตสาหกรรมพวกนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เองมันก็น่าสนใจครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมการแก้ปัญหานะในเรื่องของเศรษฐกิจการทุจริตคอร์รัปชันคือมันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาปากท้องเสียซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ Inside รัฐสภาก็เลยจะพามามองนะครับว่าตอนนี้เอาล่ะแม้สถานการณ์ในว่าที่พรรคการเมืองอ่ะพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคเนี่ยก็จะเห็นเป็นข่าวแหละคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมีการชิงศึกชิงเก้าอี้กันอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับเป็นประเด็นกันที่ค่อนข้างร้อนแรงขณะเดียวกันในมุมของเศรษฐกิจเขามองอย่างไรคิดอย่างไรว่าอย่างไรกับ เอ็ม โอ ยู ที่แปดพรรค ว่าที่รัฐบาลเขาได้ตกลงและเซ็นกันไปแล้วนะครับวันนี้พาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับกับทางประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับได้รับเกียรติจากทางคุณแสงชัยธีรกุลวานิชตอนนี้ให้เกียรติอยู่ในสายกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณแสงชัยครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์ฤทธิ์สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
ครับเป็นยังไงบ้างฮะก่อนอื่นเราต้องพูดคุยกันเรื่อง เอ็ม โอ ยู กันเจาะลึกลงไปนะครับว่าเห็น ยี่สิบสาม ข้อออกมาแล้วใน เอ็ม โอ ยู ของ แปด พรรคว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับในมุมของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือว่าในมุมเศรษฐกิจโอเคไหมฮะหรือว่าเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณณรงค์ฤทธิ์ครับคือ เอ็ม โอ ยู ทั้ง ยี่สิบสาม ข้อของ การร่วมกันของว่าที่นะครับพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะเรา ได้ดูในเรื่องหัวข้อต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ล้วนเป็นประโยชน์นะครับกับ ประเทศนะครับแล้วก็ประชาชนรวมทั้งภาคเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี ทีนี้เนี่ยในรายละเอียดของบางเรื่องนะครับ
ครับ
อาจจะต้องดูที่ มาตรการวิธีการนะครับแล้วก็แหล่งที่มาของงบประมาณนะครับ
อืม
รวมถึงผลกระทบเชิงบวกเชิงลบในด้านต่างๆนะครับของของมาตรการต่างๆที่จะดำเนินการด้วยนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าทั้ง ยี่สิบสาม ข้อเนี่ยก็ชื่นชมครับว่า ก็เป็น หัวข้อใหญ่ๆของการที่จะขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศประเทศเราครับ
ครับครับทีนี้ถ้าผมขออนุญาตถามเจาะนะฮะทั้ง ยี่สิบสาม ข้อนี้เนี่ยมีข้อไหนที่โอ้เห็นด้วยเลยชอบเลยตอบโจทย์กับ เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการมากๆมีสักข้อไหมฮะ
เออจริงๆมีหลายข้อเลยครับ
อืมอืมอืม
เอ่ออ่าผมยกตัวอย่าง
ครับ
ให้ก็คือเรื่องของการข้อเจ็ดนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาทุจริต
ครับ อ่าฮะ
คอร์รัปชัน
ครับ
นะครับ อันนี้เนี่ยเราคิดว่า ถ้าถ้าทำได้เนี่ยนะครับทำได้จริงทำอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะช่วย ลดต้นทุนนอกระบบ
อืม อืม
นะครับให้กับ เศรษฐกิจ
ครับ
นะครับให้กับผู้ประกอบการ
อืม
นะครับอันนี้ก็เราคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ สิ่งที่ดีนะครับมาตรการที่แปดก็คือเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
นะครับวันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเราเราเองเนี่ย เราต้องการเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับ ผู้ประกอบการเพิ่มรายได้ให้กับ ภาคแรงงานนะครับแล้วก็ประชาชน การลดความเหลื่อมล้ำการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยมันจะทำให้
ครับคุณแสงชัย
ขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ ของผู้ประกอบการเราเนี่ยสามารถที่จะไปแข่งขัน ทั้งในและก็ต่างประเทศได้นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย ในเรื่องที่เก้าเนี่ยก็คือเรื่องของการยกเครื่องเรื่องกฎหมาย
ครับ ครับ
เกี่ยวกับการทำมาหากินอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเรามองว่าวันนี้เนี่ยกฎหมายหลายๆกฎหมายที่
อืม
ดี อาร์ ไอ ฉบับที่หนึ่งเจ็ดห้า
ครับ
ทับสองห้าหกสี่เนี่ยก็ได้ศึกษาเกี่ยวเรื่องของการ ทบทวนปรับยกเลิก ควบรวมนะครับ
อืม
เรื่องกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ
ครับ
ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะว่า
อืมอืม
จากการศึกษาที่ ดี อาร์ ไอ เนี่ยพบว่าหนึ่งประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ กระบวนงาน
ครับ
ถ้าได้รับการทบทวนนะครับแล้วก็ปรับปรุงเนี่ยจะสามารถที่จะ ประหยัด ต้นทุนให้ภาครัฐและเอกชนเนี่ยได้ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปีนะ
โอ้โฮ ไม่น้อยเลยนะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือข้อข้อสิบนะครับ
ครับข้อ สิบ ครับ
ซึ่งเราก็มองว่าอาจจะเป็นข้อที่ น่าสนใจก็คือเรื่องของการยกเลิกการผูกขาดนะครับ
อืม
ส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรม
ครับ
ครับอันนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า มีมีบางเรื่องนะครับที่ เป็นประเด็นทางด้านการการแข่งขันทางการค้า
ครับ
นะครับ เรื่องของการ ไม่ไม่กระจายโอกาสให้กับผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อย
อ่า ไปกระจุกแต่รายใหญ่
นะครับ ในการที่จะดำเนินธุรกิจ
อา
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมีความจำเป็นครับสามกระจายครับกระจายโอกาส
อา อา อา
กระจายอำนาจและกระจายรายได้ครับ
ครับ อืม อา อันนี้สำคัญ ทีนี้ถ้าเราไปดูครับ เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ อย่างเนี้ยครับ เห็นบอกว่า เอ่อ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็เคยสะท้อนไปถึง เอ่อ พรรคการเมืองหลายพรรค รัฐบาล หลายยุคหลายสมัยมาแล้วว่า เอ่อ เรื่องของใบประกอบอนุญาตเนี่ยครับ อ่า ถ้าตรงนี้มันทำได้จริงนะครับ มันจะเกิดประโยชน์อย่างไรกับชาว เอ่อ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี บ้างครับ
คือคือการ อย่างเรื่องใบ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 อนุญาตเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยต้อง เอ่อ เอาเทคโนโลยีเอาดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับเอาแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ เข้ามาเข้ามามีส่วนช่วย ในเรื่องของการ ทำปฏิรูปลดความเหลื่อมล้ำ
ครับ
นะครับนอกจากเรื่องของการแก้ไข กฎระเบียบประกาศกฎหมายต่างๆแล้วเนี่ย การนำเอา เรื่องของแพลตฟอร์มในการขออนุญาตทำเรื่องของ one stop service
อืม
นะครับที่จะทำให้การขออนุญาตต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็ว
อา ง่ายและเร็ว
ง่าย
ครับ อืม
และก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่มีต้นทุนแฝงอื่นๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าถ้ามีตัวมาจับเนี่ยก็จะทำให้ผู้ประกอบการ
อือฮึ
ทั้งรายรายใหญ่รายทุกทุกขนาดนะครับสามารถที่จะดำเนินธุรกิจเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ช่วยทำให้
ครับ อืม
ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาได้ มากเลยครับ
ครับ ๆ ถ้าผมถามถึงเป้าหมายแรกครับ คุณแสงชัยว่า ร้อย วันที่เขาบอกเขาจะทำทันทีเนี่ยนะครับ เป้าหมายแรกของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือว่าในมุมเศรษฐกิจนะครับ อยากจะให้ทำอะไรอย่างแรกเลยครับ ที่ โอ้โฮ ต้องเข้ามาแก้และทำอย่างเร่งด่วนเลย
เอ่ออย่างวันนี้เนี่ยนะครับเราคิดว่า จะทำอย่างไรที่จะทำให้ เอ่อ ผู้ประกอบการ นะครับสามารถที่จะลดต้นทุนในการผลิตได้เพราะวันนี้ปัญหาใหญ่
ครับ
นะครับก็คือเรื่องของค่าครองชีพ
อืม
นะครับวันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าหลายๆวิกฤตเนี่ยเข้ามาถาโถมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ย
ครับ
นะครับขาขึ้น
อา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อต้นทุนพลังงานแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า
ครับ
น้ำมันก๊าซหุงต้มนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆที่สะท้อนออกมาจากต้นทุนนะครับในภาพรวมนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
อยากจะให้ รัฐบาลเนี่ยนะครับเร่งรีบในการที่จะดำเนินมาตรการ
ครับ
ในการที่จะ แสวงหานะครับช่องทางในการที่จะช่วยให้ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับ มีต้นทุนนะครับ รวมถึงเกษตรกรด้วยนะครับมีต้นทุนที่ถูกลง
อ๋อ อา
วันนี้อาทิเช่นนะครับอาหารสัตว์
ครับ
ปุ๋ยปัจจัยการผลิตต่างๆเนี่ยเราเราเองเนี่ยเราพึ่งพาเรานำเข้าจากต่างประเทศจำนวนมาก
อืม ทำให้แพง ครับ
วันนี้เราจะทำอย่างไร ที่จะสร้างกลไกในการที่จะทำให้เกิด local economy นะครับทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนลดการพึ่งพาต่างประเทศได้
อืม
นะครับก็จะทำให้ ขีดความสามารถนะครับในการแข่งขันนะครับของประเทศเราดีขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของเอ่อการส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว
อา ลดต้นทุนด้วย ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยเราทำในอดีตเนี่ยเราก็ทำมาได้ดี
ครับ
นะครับแล้วก็พอกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับหลังจากช่วงโควิดเนี่ยก็มีการฟื้นตัวที่ดีขึ้นมาเป็นลำดับ
อืม
แต่วันนี้เราจะทำอย่างไรที่เราจะทำเรื่องของเอ่อ ยุทธศาสตร์กลยุทธ์ในการที่จะฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
อย่างเป็นระบบทั้งเรื่องของคุณภาพมาตรฐานเรื่องของการส่งเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับที่ จะต้องกลับมา restart ใหม่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะทำให้
อืม
ภาพรวมโดยเศรษฐกิจเนี่ยเร็วขึ้นนะ
ครับ พอพูดถึงมุมมิติของเศรษฐกิจเนี่ย มันก็ถ้าบอกข้อเดียวเนี่ย มัน มันหลายอย่าง ก็ควรที่จะทำพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเคยเสนอไว้ครับ บอกว่าอย่างเรื่องค่าแรงเนี่ยนะครับ จะขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่อ่ะอย่างไปคุยกับทางสภาอุตสาหกรรมนะครับ ก็บอกว่าอาจจะค่อยๆขึ้น ค่อยๆปรับ ก้าวไกลไม่ได้คิด เอ่อ เพียงแค่พักเดียวนะฮะ แต่ว่าเอาล่ะ ถ้าภาพรวมจะต้องเป็นแบบนั้นจริงๆ ไหนจะลาคลอดอีก เอ่อ สัก หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดกฎหมายแบบนี้หรือลักษณะแบบนี้ขึ้น ในมุมของผู้ประกอบการจะกระทบมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามองในมิติตรงนี้ยังไงบ้างครับ คุณแสงชัย
โอ้ขอบขอบคุณมากครับเป็นคำถามที่ดีมาก เอ่อเรื่องค่าแรงเนี่ยเป็นประเด็นก็เรียกว่าเป็นเอ่อ มีทั้ง มีทั้งเชิงบวกและมีทั้งเชิงลบ
อ่าเห็นสองด้านเสมอ
นะครับ เชิงบวกเนี่ย
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีความใกล้ชิดกับภาคแรงงานเพราะว่า หนึ่งกิจการเนี่ยจ้างงานเนี่ยจำนวนไม่อาจจะเป็นจำนวนไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความใกล้ชิดกับผู้กับภาคแรงงานเนี่ยเราก็เหมือนเอ่อพี่น้อง
ครับ อ่า เหมือนพี่น้องกันครับ
นะครับ อ่าเหมือนพี่พี่น้องกันทีนี้เนี่ยเอ่อเชิงบวกก็คือทำให้ รายได้ไปอยู่ในมือของพี่น้องแรงงานต่างๆของเราเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น
กระจายกันไป
นะครับเพื่อเพิ่มอำนาจอำนาจการจับจ่ายใช้สอยอำนาจการซื้อนะครับ
อ่า ครับ
แต่ในเชิงเชิงผลลบก็คือเอ่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับเอ่อ มีหลายระดับ นะครับมีทั้งระดับที่แข็งแรง
อืม อืม
มีทั้งระดับที่ ปานกลางเพิ่งฟื้นตัว
ครับ อา
และมีทั้งระดับที่ยังไม่ฟื้นตัวก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นค่าแรงเนี่ยมันก็จะเป็นการ
อา
เ เพิ่ม ต้นทุนนะครับในการที่จะ ผลิตสินค้าหรือการให้บริการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสองมิติในการที่
ครับ
ที่จะต้องหาจุดสมดุลนะครับ
อืม
ทีนี้มีข้อสังเกตนะครับว่า
ครับ
อยากให้กลไกต่างๆเหล่านี้เนี่ย ใช้ไตรภาคีนะครับภาครัฐ
อืม
นายจ้างลูกจ้างนะครับ
ครับ อามาคุยกัน
ในการเจรจานะครับ
อืม
ในแต่ละพื้นที่
ครับ
นะครับเพื่อเพื่อหา เพื่อหาข้อตกลงความเหมาะสมนะครับที่จะทำและทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
อืม
แต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
มีอยู่ห้าประเด็นนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับว่าการขึ้นค่าแรงไม่ควรจะขึ้นค่าแรงไปแบบก้าวกระโดด
อา
นะครับ
ครับ
และควรทำเป็นขั้นตอนเป็นลำดับแล้วประเมินผลกระทบรอบด้านและวาง นะครับวางระบบ นิเวศ
อืม
นะครับ เรื่องของแรงงานเนี่ยให้อย่าง รัดกุมรอบด้านก็คือเรื่องแรกครับ
ครับ อา
ก็คือเรื่องของ วันนี้เนี่ยเราจะขึ้นค่าแรงแต่เราจะทำอย่างไรให้แรงงานนอกระบบเข้าระบบอันนี้สำคัญมาก
โอ้ อันนี้ก็ยิ่งน่าสนใจ
นะครับ
ครับ ครับคุณแสงชัย
เพราะว่าวันนี้เนี่ยแรงงานนอกระบบเนี่ยมีอยู่เกือบยี่สิบล้านคนฮะ
อืม ครับ ครับ
และปัญหาค่าแรงเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นกับแรงงานนอกระบบ
นอกระบบ อืม
ครับ แรงงานนอกระบบเนี่ย มีอยู่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมดนะครับ
ครับ
มี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสักสิบแปดล้านคนเนี่ยที่อยู่ในระบบนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยไม่รวมแรงงานต่างด้าวนะฮะ
อืมคือนอกระบบนี่เยอะกว่า
นะฮะ แล้วก็เป็น
อา ครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นที่น่าสังเกตว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยในปีหกสองก่อนช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
เรามีอยู่ประมาณสัก สองจุดสาม ล้านคน แต่ว่าในปีหกหกนะฮะเรามีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งล้านคนนะฮะ
เพิ่มขึ้น ครับ
เป็น สามจุดสาม ล้านคนนั่นหมายความว่าวันนี้เรามีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาทำงาน
อืม เยอะขึ้น
ในประเทศเราเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับแต่วันนี้เนี่ยมันต้องทำเรื่องของการจูงใจมาตรการจูงใจให้แรงงานนอกระบบเนี่ยเข้าระบบ
อืม
นะครับสวัสดิการแรงงานเราเห็นด้วยนะครับแต่จะทำอย่างไรให้สวัสดิการแรงงานเนี่ยสามารถที่จะจูงใจ
ครับ
ส่งเสริมพัฒนานะครับให้แรงงานเนี่ยได้อัตราค่าจ้างที่เป็นธรรม
อืม
นะครับมีกระบวนการในการจับคู่งานให้มีงานทำให้มีรายได้ที่ดีขึ้น
ครับ
ที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องแรก
อะฮะ
นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการยกระดับ สมรรถนะทักษะขีดความสามารถของภาคแรงงาน
ครับ
เอ่อมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเผื่อผลิตภาพต่ำแต่ต้องการค่าแรงสูง
โอ้ อันนี้จริงครับ
จริงไหมฮะ พอตรงนี้ปั๊บเนี่ยเอ่อเราจะสังเกตเห็นได้ดีว่า สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย
ครับ
มีการสำรวจความต้องการ การยกระดับขีดความสามารถของภาคแรงงานเนี่ย ปรากฏว่าเฉลี่ยแล้วต่อปีเนี่ย
เท่าไรครับ
ประมาณ ห้าล้านคนต่อปีครับ
อืม
วันนี้ ต้องตั้งคำถามครับว่าแล้วเราทำได้กี่คนต่อปี
อาขนาดไหน อืม <chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ความ สปีดในการที่จะต้องยกระดับเนี่ยจะต้องจะต้องทำอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือแรงงาน สิบห้าจุดหก ล้านคนเนี่ยมีการศึกษา ชั้นประถมหรือต่ำกว่า
อืม อืม ต้องพิจารณา ครับ อืม
ครับผม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะของภาคแรงงานนะครับก็คือเป็นแรงงานที่อยู่ในชั้นระดับชั้นประถมนะครับระดับการศึกษาอยู่ชั้นประถมหรือต่ำกว่าวันนี้พี่น้องเราเหล่านี้เราจะยกระดับเขาอย่างไร
อืม คุณแสงชัยเวลาเราจะ
ให้มีทักษะให้มีประสิทธิภาพ
upskill ของแรงงานเนี่ย เอ่อ เราจะต้อง
ใช่ครับ
คนเป็นแรงงานต้อง upskill เองหรือว่าอยู่ที่นายจ้าง เราจะช่วยหรือว่าจุดตรงกลางคืออะไรฮะ เวลาจะ upskill พัฒนาบุคลากรเนี่ยฮะ
Upskill เนี่ยก็คือนายจ้างเนี่ยต้องต้องให้โอกาส
อืม
นะครับให้โอกาสในการพัฒนาเพราะการ upskill เนี่ยก็คืออาจจะต้องใช้เวลาในการทำงานเนี่ยไปอบรมไปทบทวนไปเพิ่มทักษะนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
กระบวนการเนี่ยนายจ้างต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ภาครัฐเองเนี่ยในเรื่องของความพร้อมที่จะรองรับ นะครับ ภาคแรงงานนะครับที่จะเพิ่มทักษะฝีมือนะครับที่จะอบรม
ครับ
ทักษะ ที่จำเป็นต่ออนาคตทักษะทางด้านดิจิทัล
อืม
ทักษะทางด้าน การบริหารจัดการทางการเงิน
ครับ
ทักษะทางด้านวิชาชีพต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งสิ่งที่สิ่งที่จำเป็นนะ
จำเป็นต้องทำ
ในในเรื่องที่สามเนี่ยเราคิดว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
เรามีมาตรการต่างๆเยอะ แต่มาตรการที่โฟกัสไปที่ภาคแรงงานรายวัน
เป็นไงฮะ
เพื่อที่จะทำมาตรการระยะสั้น
อืม
ให้แรงงานคนไทยเนี่ยนะครับ สามารถที่จะไปลดค่าครองชีพค่าอาหารอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับลดผลกระทบในการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยเช่นมาตรการคนละครึ่งภาคแรงงานรายวัน
อืม อือฮึ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นพรวดไปเป็น สี่ร้อยห้าสิบ แต่จะเป็นลักษณะการขึ้นแบบขั้นบันได
ครับผม อา
แล้วเอามาตรการต่างๆเหล่านี้เข้าไปช่วยส่งเสริมให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไป ลด ผลกระทบจากเรื่องของต้นทุนค่าครองชีพได้
ผมยกตัวอย่างคุณแสงชัยอย่างแรงงานนอกระบบเขาก็อาจจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำ บางคนก็บอกว่า อ่ะ เป็นการให้ปลา แต่ว่าเราไม่ได้ให้เบ็ดเข้าไป ตรงนี้นะฮะ อ่ะ ถ้าเรามองมุมตรงนี้ครับ ในการที่จะเข้าไปช่วยแรงงานรัฐสวัสดิการเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยฮะ เอ่อ ต้องทำยังไงบ้าง
เออเราเรามองว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่จะดีในกลุ่มเฉพาะกลุ่มเปราะบาง นะครับคือพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับอาจจะจำเป็นต้องพึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อา ครับ
แต่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ถือเนี่ยนะครับเท่าที่เราเอง เราได้พูดคุยกับ ท้องถิ่นหลายๆพื้นที่เนี่ยเราก็พบว่า จะมีแรงงานที่มีความพร้อมในการทำงาน อยู่ นะครับเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการอยู่ด้วยนะครับ
ครับ อืม
และแรงงานนั้นก็เป็นแรงงานที่สามารถที่จะ upskill นะครับยกระดับพัฒนาทักษะให้มีให้มี
คือ up level ขึ้นไปได้ทักษะขึ้นไปได้อืม
ทักษะเพิ่มขึ้นนะครับแต่สำคัญคือการ การที่จะไปจับคู่งานมาตรการจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น
ครับ
นะครับให้ผู้ประกอบการในท้องถิ่นเนี่ยเกิดการจ้างงานแรงงานนะครับ ที่ได้รับการพัฒนาทักษะ แล้วเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะลดลดการถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลง
อืม
นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการการช่วยนะครับหรือบางรายเนี่ยสามารถไปเป็นผู้ประกอบการท้องถิ่น
โอ้
รายย่อย
ครับครับ
นะครับ ไปทำกิจการเล็กๆนะครับก็ สามารถที่จะ
ก็สามารถทำได้
พัฒนานะครับ
อืม
ไปเป็นผู้ประกอบการต่อได้นะครับ
ครับครับ อ่ะ สู่ข้อที่สี่ฮะ คุณแสงชัยครับ ที่เราเสนอกันมา
ข้อที่สี่ก็คือการลดต้นทุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วก็ต้นทุนผู้ประกอบการในภาพรวมทั่วไปนะครับ
ครับ โอ้
เพื่อที่จะลดปัญหาค่าครองชีพอันนี้เป็นสิ่งที่เรายังไม่เห็นความชัดเจนอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่า
ครับ อืม
วัตถุดิบ ปุ๋ยอาหารสัตว์ปัจจัยการผลิตนะครับที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับวันนี้เราทำอย่างไรที่จะทำเรื่องของการ
จะลดต้นทุนได้
ส่งเสริม
อืม
นะครับให้ ผู้ประกอบการในไทยเนี่ยผลิตสินค้าเองลดการพึ่งพาต่างประเทศ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยอย่างข้าวโพดอาหารเลี้ยงสัตว์เนี่ยเรายังนำเข้าจากต่างประเทศปีละสามสิบกว่าล้านตัน
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ตัวอย่างที่น่าสนใจว่าเราบอกว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เราปลูกแต่เรานำเข้าครับ
อืมแต่เรานำเข้านะ <chuckles>
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของพลังงานไฟฟ้า
ครับ
น้ำมันนะครับก๊าซหุงต้มค่าโดยสารทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้ ราคาเป็นธรรมนะครับกับประชาชนนะครับวันนี้เราไม่อยากเห็นงบประมาณภาครัฐเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่า
ยังไงฮะงบประมาณ
ห้าสิบจ่ายร้อย
อืม <chuckles>
เจ็ดสิบจ่ายร้อยนะครับ
ครับอืม
คือวันนี้เราต้องการให้ถ้าจ่ายร้อยนะครับ งานนะครับหรือมูลค่ามันต้องได้ร้อยครับ
อ่า ต้องคุ้มค่ากับที่จ่าย จ่ายน้อยแต่ต้องได้มาก
ใช่ครับ
อ่า เสียน้อยได้มากนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้นะฮะ
ใช่ครับ ครับ
เอาข้อที่ห้าครับ
ครับ
คุณแสงชัย ข้อสุดท้ายฝากกันไว้ถึงว่าที่รัฐบาลนะ
ครับ ครับข้อที่ห้าก็คือภาครัฐ อ่า ว่าที่นะครับว่าที่รัฐบาล จะมีมาตรการเรื่องของการส่งสนับสนุนการลดภาษีสองเท่าสองปี
อืม
กับผู้ประกอบการที่ขึ้นค่าแรง
ครับ
นะครับ อันนี้เนี่ยเอ่อเราจะ มองในมิติที่ว่าจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีแต่จะดีเฉพาะขนาดผู้ประกอบการที่เป็นขนาดค่อนข้างกลางถึงใหญ่
อา
และเป็นขนาดที่ เอ่อมี มีสถานะที่ค่อนข้างแข็งแรงก็คือ
คือเขามีกำลัง มีสรรพกำลัง
จ่ายจ่ายภาษีใช่ฮะ
อา ๆ
อันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลกระทบอีกมิติหนึ่งคือการจัดเก็บรายได้นะครับ พอไปหักสองเท่าปั๊บเนี่ย การขึ้นค่าแรงเนี่ย นะครับ ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันกระทบฐานเงินเดือน ของพนักงานรายเดือนและรายวันเดิม
อื
นะครับวันนี้เนี่ยสมมุติว่า
ม
ผมเป็นผมเป็นแรงงานแรงงานขั้นต่ำนะครับ ผมได้อยู่สามร้อยห้าสิบ
อา
นะครับพี่ณรงค์ฤทธิ์นะครับได้อยู่ สี่ร้อยห้าสิบหรือห้าร้อย
อา
วัน
อันนี้คือฐานนะฐาน
วันดีคืนดีผมขยับมาเป็นสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
พี่ณรงค์ฤทธิ์จะอยู่ที่เดิมหรือว่าจะต้องขยับครับ
อา ถ้าในความ เอาตรง ๆ นะครับ ก็ต้องขยับ ก็คือขยับทั้งหมดหรือเปล่า?
ใช่ครับ
อา
ใช่ครับพอขยับปั๊บเนี่ยมันขยับทั้งหมด
อาใช่กระเทือนนะทีนี้
นะครับ พอขยับทั้งหมดปั๊บเนี่ยนะครับภาพรวมต้นทุนนะครับมันก็จะสูงขึ้น
อืม
อย่างมาก
อืม
นะครับ
น่าจะกระทบกับรายเล็ก
แตกต่างกัน
อืม
กระทบกับ เอส เอ็ม อี ครับรายเล็ก
อืม ครับ
รายย่อย
อะฮะ
นะครับแล้วก็รายย่อมนะครับ
โอ้โฮ
รายกลางก็กระทบนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือ
ครับ
จะไปมาตรการเนี่ยมันไปจูงใจ กับ กิจการนะครับที่อยู่ในระบบแต่ก็อาจจะไม่ได้จูงใจ เอส เอ็ม อี นะครับในการขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองมิติทั้งห้าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะ
อืม
ฝากไว้นะครับว่า
ครับ
มันต้องชั่งน้ำหนักผลกระทบและต้องทำควบคู่กันไปนะครับให้ให้เกิดความ เอ่อเรียกค่อยเป็นค่อยไปนะครับให้มีผลกระทบ นะครับกับผู้ประกอบการนะครับกับภาคแรงงานเนี่ย
ครับ
นะครับให้หาจุดสมดุลนะครับแล้วก็สามารถดำเนินไปได้อย่างดีครับ
ครับ คุณแสงชัย ผมขอสั้น ๆ ทิ้งท้ายเลยครับ ความหวังที่ อ่ะ เราก็ต้องใช้คำว่าความหวังนะ เพราะเราก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไร <laughs> กับว่าที่รัฐบาลหวังยังไงบ้างจากใจผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และภาคธุรกิจครับ เชิญครับ
ครับภาคธุรกิจเราก็หวังให้ สามารถ จัดตั้งรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนประเทศนะครับได้โดยเร็วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีหลายๆปัญหามีทั้งเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
สังคมสิ่งแวดล้อมนะครับงบประมาณในการที่จะต้องมาผลักดันนะครับมาตรการต่างๆกลไกต่างๆที่จะต้องไปขับเคลื่อนนะครับเอ่อเพื่อที่จะฟื้นฟูนะครับใน หลายๆปัญหาของประเทศเราหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่นะครับ จะเป็น รัฐบาล ที่ทำให้ คะแนนเสียงนะครับของพี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับไม่ ไม่ผิดหวังนะครับในการที่จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ไปสู่มิติใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เราเองเราก็เป็น กำลังใจนะครับไม่ว่าไม่ว่า พรรคการเมืองใดนะครับจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะเห็นภาพของความสามัคคีปลองดองและช่วยกันขับเคลื่อน
อืม ครับ
นะครับเพื่อให้ประเทศชาติประชาชนของเราเนี่ยได้อยู่ดีกินดีครับ
ครับ นี่คือสิ่งสำคัญ เอาละครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบพระคุณคุณแสงชัยมากนะครับ ที่พูดกัน แล้วก็เสนอข้อคิดเห็นนะ ถึงว่าที่รัฐบาลที่จะเข้ามาขับเคลื่อนภาคธุรกิจในอนาคตนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณณรงค์ฤทธิ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมครับ นี่คือประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย คุณแสงชัย ธีรกุลวานิชนะครับ เป็นข้อเสนอจากทางผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และมองภาคธุรกิจนะครับ เอาเราก็นะมองว่าเอ๊ะนโยบายของพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็รวมๆกับพรรคร่วมของเขาเนี่ยนะฮะ เมื่อมา เอ็ม โอ ยู กันแล้วมีอะไร เราเจาะรายข้อให้เห็นนะครับ ซึ่งมันก็แน่นอนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ อะไรก็ตามมีทั้งข้อดีและข้อเสียก็ต้องมาพิจารณากันอย่างถี่ถ้วน และวันนี้เราก็ได้ความชัดเจนนะครับว่าผู้ประกอบการในภาคธุรกิจเขาอยากให้รัฐบาลใหม่ มาทำอะไรบ้างนะครับ นี่คือพื้นที่ที่ Inside รัฐสภาและสื่อรัฐสภาเปิดให้ประชาชนได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ทั้งหมดนี้คือ Inside รัฐสภาทิ้งท้ายปลายสัปดาห์กันนะครับ กลับมาติดตามรายการได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง แปดนาฬิกาทางวิทยุรัฐสภาและแพลตฟอร์มออนไลน์แฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาแอปพลิเคชันและเว็บไซต์นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วสัปดาห์นี้ต้องลากันไปก่อน อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้เห็นบอกว่าเข้าสู่หน้าฝนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ผมณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ